มาถึงเมนูสุดท้ายกันแล้วนะครับ เมนูแซ่บซีดทั้งทีเนี่ยจะขาดอาหารอีสานไปไม่ได้เลยนะครับ ผมเลยจัดให้กับซุปเปอร์ตีนไก่นั่นเองนะครับ รับรองว่ารสชาติจะต้องซีดถึงใจอย่างแน่นอน ไปทำกันเลยนะครับ พูดถึงซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ ขาดไม่ได้เลย นี่เล็บมือนางเพียบเลยนะครับ วันนี้เราจะใช้ปีกกับน่องด้วยตีนไก่นะครับ เวลาเอามาปรุงเอามาทำเนี่ยเราต้องเอาไปลวกน้ำสักหนึ่งน้ำก่อน เพราะว่าเวลาเราต้มนานๆเจลาตินออกมาในน้ำซุปเนี่ยจะทำให้เป็นเมือก เราจะมาลวกเอาเยลลี่เอาเจลาตินพวกนี้ทิ้งไปก่อน เราจะใช้วิธีเนี่ยหั่นตรงอุ้งฝ่ามือเขา อย่างนี้ เขาจะสุกเร็วขึ้นเปื่อยเร็วขึ้นนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทิ้งให้เดือดเนี่ยประมาณห้านาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วเราก็จะตักขึ้นแล้วไปต้มในหม้อใหญ่ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอา ตัวปีกไก่น่องไก่ของเราลงด้วยระหว่างต้มเนี่ยให้ช้อนฟองออกด้วยน้ำซุปเราจะได้ใส วิธีการก็คือว่าแยกปีกกับน่องบนเท่านั้นเองนะครับเคี่ยวไปด้วยกันประมาณสักชั่วโมงหนึ่งให้ทุกอย่างนุ่มสุดๆเราจะใช้ไฟค่อนข้างแรงให้เดือดจัดๆหน่อยนะครับ น้ำเดือดจัดเนี่ยจะไปไล่เลือดในไก่สิ่งสกปรกออกมาซึ่งเราจะเห็นเป็นเป็นฟองสีค้ำๆช้อนออกช้อนออกเรื่อยๆ เตรียมเครื่องสมุนไพรเครื่องสมุนไพรของเรามีนี่ตะไคร้หั่นท่อนไปเลย หั่นท่อนแบบนี้ นี่ทุบไป หอมแดง ข่าหั่นแว่นหนาๆนิดนึงประมาณ หก เจ็ด แปด แว่น ปอกเปลือกที่ผิวนิดหน่อยก็พอนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ใบมะกรูดนะครับ ระหว่างนี้ถ้าเจอพวกคราบหรือว่าตัวฟองที่มีเป็นสิ่งสกปรกนะครับก็ช้อนออกด้วย ขั้นตอนตอนนี้เนี่ยจะปรุงรสไปเลยเพื่อให้ตัวน้ำซุปของเรามันมีรสชาตินะครับ เกลือไปแล้วนะครับตามด้วยซอสปรุงรส สองช้อนอันนี้ ปรุงขั้นต้นเพื่อให้กลิ่นหอมซีอิ๊วดำนะครับเราก็ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดหน่อย เห็นไหมครับ น้ำซุปเราเนี่ยเปลี่ยนสี เพราะว่าเราให้สีของพวกซีอิ๊วให้สีของพวกซอสปรุงรสเข้าไป หรี่ไฟให้เดือดอ่อนๆ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงกลับมามาเทสกันว่าไก่ของเราเนี่ยตีนไก่เราเนี่ยแบบมันนุ่มได้ที่หรือยังนะครับแล้วกลับมา โอ้โห กลิ่นหอมสุดๆไปเลย เดี๋ยวลองเช็คดูว่า มันจะนุ่มหรือยัง โอ้โห มันแบบ เหมือนไม่มีแรงเสียดทาน อื้อหือ คอลลาเจน นุ่มมาก กระดูกเนี่ยแทบจะ ปึ๊บครั้งแรกร่อนออกมาหมด แบ่งซุปเปอร์ของเรา มาในหม้อเล็ก เราตั้งไฟ อ่อนๆกลับไว้ก่อน เราจะปรุงรสกันละนะครับ ก่อนที่จะปรุงรสใส่สมุนไพรสดเพิ่มขึ้นไปอีกอ่าสไลด์ตะไคร้เพิ่มเติมเข้าไป เพิ่มความหอมที่มากยิ่งขึ้น ข่านิดนึง ใบมะกรูดฉีกสักใบสองใบพอ ปรุงรสได้เลยซุปเปอร์เนี่ยต้องเปรี้ยว เค็ม หวานปลาแรมปลาแรมเปรี้ยวนำก่อน ที่สำคัญต้องเผ็ดด้วยพริกขี้หนูสวนนะครับ ให้พริกขี้หนูสวนมันเผ็ดแล้วก็หอมขึ้นมา ปรุงรส หนึ่ง สอง สาม แต่หม้อขนาดนี้ผมลองปรุงมาละ ใช้น้ำปลาประมาณสักสามช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวสักสองนะครับ น้ำตาลสักหนึ่งช้อนชา น้ำตาลตัดรสชาตินิดนึง อืมมันเริ่มใช่แล้ว เอามะนาวอีก มะนาวลงไปแล้วนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับซุปเปอร์นะครับ ก็คือพริกขี้หนูนั่นเองนะครับ กรุณาใช้อันนี้เป็นหลัก ใช้พริกขี้หนูจินดาสีแดง เพิ่มสีสันได้ พริกนี่ ก่อนจบก่อนเสิร์ฟนะครับ เราจะใส่ผักชีซอยแล้วก็ผักชีใบเลื่อยซอยลงไปด้วยนะครับ ผักชีใบเลื่อย ผักชีซอยลงไปแล้วนะครับ ปิดไฟเลย ทำเสร็จแล้วต้องเสิร์ฟทันทีกินแบบนี้สดๆ ผักชีกำลังหอม เครื่องทุกอย่างกำลังแบบ ทรงคุณค่า มันจี๊ดมันแบบมันซีดมัน ไม่ต้องเคี้ยวหน้าที่เราอย่างเดียวคือกลืนแล้วก็คายกระดูกลองไปทำดูนะครับ ทำหม้อใหญ่ๆกินกันทั้งหมู่บ้านสุดยอดถึงใจจริงๆเดี๋ยวมาจัดจานกันเลย เท่านี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับซุปเปอร์ตีนไก่สุดยอดแซ่บซีดเดี๋ยวไปกินกันเลยดีกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วกับสามเมนูแซ่บซีดทั้งยำวุ้นเส้นพล่ากุ้งซุปเปอร์ตีนไก่รับรองว่าถ้าใครเปรี้ยวปากอยากกินเมนูจี๊ดๆถ้าได้ลองทำแล้วเนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูแล้วน้ำลายไหลอยากทำเมนูแซ่บซีดอย่างผมบ้างนะครับเข้าไปดูสูตรเต็มๆเลยได้ที่แฟนเพจของแสงแดด Publishing ดูแล้วกินแล้วแบบซีดสุดๆแล้ว ถ่ายรูปส่งการบ้านมาให้พวกเราดูด้วย Hashtag CIY with nan อย่าลืมว่าผมทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ Cook it yourself นะครับ แฟนๆ CIY ฟังทางนี้เรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันเพียงแค่แชะภาพเซลฟี่ขณะชมรายการไม่ว่าจะเป็นทางโทรทัศน์หรือทาง YouTube แชร์ภาพของคุณบนแฟนเพจของแสงแดด Publishing ใครมียอดไลค์สูงสุดรับไปเลยตำราอาหาร CIY Cook it Yourself สัปดาห์ละห้ารางวัลดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของแสงแดด Publishing ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้น CIY Cook it Yourself เสาร์หน้าพบกับเมนูเบเกอรี่มือใหม่ CIY ขอเอาใจเบเกอรี่มือใหม่ทั้งหลายที่เพิ่งเคยจับตะกร้อหรือร่อนแป้งด้วยสารพัดเมนูขนมที่ง่ายแสนง่ายทั้งสามเมนู ทุบเลยทีนี้โกรธใครมาใส่ไป รับรองว่ามันจะสนุกและอร่อยภูมิใจสุดๆห้ามพลาดวันเสาร์ทางช่อง New ที วี นะครับ ผมทำได้คุณก็ต้องทำได้ Cook it yourself นะครับ